วันนี้มาดูสถานที่ถ่ายทำหนัง เรื่องถล่มดงนักเลง สร้างโดยคุณประวิทย์ชุ่มฤทธิ์นะครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณชุติมาสุวรรณรัตน์เข้าฉายเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 2521 ที่โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มพาย นี่ผมหยุดให้สังเกตต้นก้ามปูที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่มี แผ่นป้าย แปะไว้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนู่นนะครับ หลายท่านคงจะเคยสังเกตนะครับว่าเวลามีฉากคิวบูหรือฉากที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ บ้านเรือนเก่าๆในหนังไทยในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับ เช่นในช่วงนี้แหละครับช่วงปี 2018 มาเรื่อยมา จะสังเกตเห็นว่ามีต้นก้ามปูต้นใหญ่ต้นหนึ่ง บางทีก็มีแม่ค้า มานั่งขายของ ก็เป็นที่สงสัยนะครับ แต่ว่าเป็นอันรู้กันนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรี เพียงแต่ว่า จะเป็นจังหวัดสระบุรีที่ไหนล่ะครับที่ เป็นสถานที่ในการถ่ายทำบางทีถามดาราดาราก็บอกว่าเป็นสระบุรี บางทีก็บอกเป็นเสาไห้นะครับ เพราะว่าเวลาดาราไปถ่ายทำหนังนี่ เขาบอก location แล้วก็สถานที่ถ่ายทำนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมครับ มีรถไฟวิ่งอยู่ด้านหลังด้วย นะครับ ด้านหลังจะเป็นสถานีรถไฟ นี่เป็นบริเวณด้านภายนอกดูคนยืนดูเขาถ่ายหนังนะครับ คนที่ยืนดูเหล่านี้แหละครับ ก็จะเป็นคนยืนยันนะครับว่าสถานที่ถ่ายทำหนัง ตรงนี้นะครับ ตรงที่มีบ้านคนแล้วก็มองเข้าไปเห็นต้นก้ามปูใหญ่ๆนั้น คือสถานที่อะไร เดี๋ยววันนี้หนังเรื่องนี้เขาจะเฉลยให้เห็นนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกตรงๆ แต่ว่าเราต้องช่วยกันสังเกตดูนะครับ นี่ครับคุณกรุงศรีวิไล ก็เดินเข้ามาอีกนะครับ บริเวณที่เดียวกันนี่แหละครับ นี่ครับเดินเข้าไป ซื้อของ นักเลงประจำหมู่บ้านนะครับนำโดยคุณมานพอัศวเทพ ดูด้านหลังครับ รถไฟนะครับเห็นไหมครับ รถไฟจอดด้วย ก็แสดงว่ามีสถานีรถไฟอยู่ทางนู้นนะครับ แล้วก็เมื่อข้ามมาทางนี้อาจจะเรียกว่าเป็นหลังสถานีหรือหน้าสถานีรถไฟก็ได้นะครับ ว่าเป็นที่ใดนะครับ บางท่านเห็นแค่นี้ ทราบนะครับ เพราะว่าอาจจะคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าหลายคลิปที่ผมทำมานี้ยังหาข้อเฉลยไม่ได้ วันนี้ได้เฉลยนะครับว่า เป็นสถานที่อะไร ดูครับคุณกรุงศรีวิไล นี่คือภาพเมื่อ หนังฉายต้นปี 2521 ก็ต้องฉายเมื่อปีถ่ายเมื่อปี 2520 นะครับ ก็ 48 ปีมาแล้วนะครับ บ้านเรือนผู้คนที่เราเห็นในหนังนะครับ เป็นบ้านเรือนร้านค้าที่มีอยู่จริงนะครับไม่ได้จัดฉากขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นหนังไทยสมัยก่อนตีกันในร้านแบบนี้เขาจะถ่ายในโรงถ่าย แต่ว่าในยุค 35 มม.นี่ออกนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็มาถ่ายในสถานที่จริงนะครับซึ่ง ก็ 48 ปีที่แล้วบ้านเรือนก็ยังเป็นลักษณะนี้ นี่ครับนางเอกอีกคนหนึ่งครับคุณนายนาชีวนันท์ดูครับดูบ้านเรือนผู้คนดู ตากเสื้อผ้านะครับไม่ได้เมคขึ้นมานะครับเป็นของจริงทั้งหมด นี่คุณมานพอัศวเทพนะครับพระเอกก็เป็นคุณกรุงกับคุณสรพงษ์ นี่ครับ คุณกรุงนี่เล่นเป็น เหมือนเป็นนายฮ้อยนะครับมาขายวัว ขายควาย <laughs> อะไรแน่นุ่นป้ายรถไฟมาแล้วครับแก๊งมอเตอร์ไซค์ ทีนี้ก็จะพาเข้าไปในบริเวณที่ จะเป็นจุดเฉลยนะครับว่าสถานที่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของ บ้านที่เรียกว่า บ้านอะไรนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีศาลา ที่ขายของตรงกลาง ผมเรียกว่าเป็นตลาดชุมชนกันแล้วกันนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่น่าจะเป็นต้น ก้ามปูนะครับ <laughs> นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ก็กวนนะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงมอเตอร์ไซค์วิบากแบบนี้ได้รับความนิยมนะครับหนังไทยหลายเรื่องก็นำมาเล่น นำมาแสดงดูครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป รังแก บรรดาผู้ค้านะครับนี่เป็นเรื่องในหนังนะครับ แต่ของที่เขาวางเห็นนี่คือของจริงทั้งหมดนะครับ วางยังไงก็อย่างนั้นนะครับถ้าเสียหายเดี๋ยวกองถ่ายเขารับผิดชอบนะครับอันนี้เป็นตัวนักแสดงนะครับคุณโป๋เป่าปีนะครับ นี่ครับวิ่งออกมานี่ครับดูครับเหยียบผู้คนสตันนะครับเหยียบอีกนี่ครับโอ้มียิงต่อสู้กัน มีร้านชื่อซูมาลีด้วยนะครับแหมเจ้าของร้านน่าจะยังอยู่นี่คุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ นี่ครับวิ่งเข้าไป พื้นที่กว้างขวางครับ เห็นในหนังก็ตั้งหลายเรื่องนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่าถ่ายทำที่สระบุรี แต่ว่าวันนี้ จะมีจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับที่ ทำให้ได้รายละเอียดลงไป <laughs> เดี๋ยวบางท่านบอกว่าไม่บอกชื่อสักทีชื่อนี่ผมเขียนไว้ข้างล่างแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ดูหลักฐานที่ ปรากฏอยู่ในจอหนังดีกว่านะครับ เป็นหลักฐานที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับเขาไม่ได้เมคขึ้นมานะครับ เป็นของจริงที่เห็นอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะยิงจากโอ่ง ดูครับ เข้าได้หลายทางนะครับ ก็สามารถที่จะ ถ่ายได้หลายครั้งนะครับ ดูครับ เริ่มยิงต่อสู้กันกับมอเตอร์ไซค์ที่มากวนเมืองนะครับ นี่ครับเขาเขียนอยู่ข้างหลังไหมถังขยะมูลฝอยสุขาภิบาลปปเห็นไหมครับ เมื่อปี 2520 ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ของสุขาภิบาลนะครับ สุขาภิบาลปป ก็ต้องไปค้นนะครับว่า สุขาภิบาลปปที่อยู่ที่สระบุรีนั้น น่าจะหมายถึงสุขาภิบาลอะไรอันนี้ยืนยันอีกอันหนึ่งครับปปแม้ตัวหนังสือทับพอดีนะครับ นี่คุณนิรุตสิริจันยาในเรื่องตอนต้นนี้ไม่สู้คน ดูชาวบ้านอันนี้ชัดนะครับมีตัวหนังสือออกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นป๊อกแป๊กเห็นไหมครับ ขยะมูลฝอยแล้วก็สุขาภิบาล ป๊อกแป๊กนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาตัวย่อแล้วนะครับตัวหนังเขาเฉลยจากถังขยะนี่แหละครับที่ พื้นที่ของ สุขาภิบาลป๊อกแป๊กนะครับก็คือตรงนี้ก็คือ เป็นบ้านป๊อกแป๊กนะครับที่อยู่ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เมื่อรู้ว่าเป็นบ้านป๊อกแป๊กแล้วนะครับ รถไฟที่เราเห็นตอนต้นที่วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับตอนต้น ก็คือรถไฟที่จอด สถานีรถไฟบ้านป๊อกแป๊กนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าได้ข้อเฉลยแล้วนะครับว่า หนังเรื่องถล่มดงนักเลงนะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ถ่ายทำที่เป็นฉากคิวบูในตลาด ในชุมชนที่เห็นอยู่นะครับ เรียกว่าในเรื่องเกือบทั้งเรื่องนะครับจะมาตรงนี้ ก็คือสถานที่ถ่ายทำก็คือที่บริเวณ ตลาดชุมชนบ้าน ป๊อกแป๊กนะครับซึ่ง ในสมัยนั้นนะครับเป็นสุขาภิบาลแต่ว่าต่อมาเมื่อปี 2542 นะครับก็ยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลป๊อกแป๊กนะครับ อยู่ตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีซึ่ง ปัจจุบันนี้ผมยังไม่เคยเข้าไปนะครับ48 ปีผ่านมาแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้สภาพยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ บ้านเรือนผู้คน ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าเหมือนเดิมนี่ผมว่า เอาหนังเก่าๆไปนี้ไปฉายให้ดูเนี่ยคงจะยิ้มนะครับ <laughs> คงสนุกครับ